สวัสดีครับกลับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนภาคการเกษตรมาอย่างต่อเนื่องครับเพื่อยกระดับสู่เกษตรทันสมัยด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรและยกระดับรายได้ให้แก่เกษตรกรนะครับสำหรับผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีที่ผ่านมาอาทิการออกโฉนดเพื่อการเกษตรมากกว่า หนึ่งล้านแปลงครับออกสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า สามล้านห้าแสนไร่เพื่อให้เกษตรกรนำไปต่อยอดพัฒนาการเกษตรและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นครับการจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเสริมพลังความเข้มแข็งให้แก่ชาวนาผู้ปลูกข้าวครับผลักดันให้เกิดชาวนาอาสาเพื่อเป็นตัวกลางครับในการเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆระหว่างเกษตรกรและหน่วยงานของภาครัฐนะครับนอกจากนี้ยังมีการปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อนผิดกฎหมายครับทำให้ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดนั้นเพิ่มสูงขึ้นรวมไปถึงการเปิดตลาดส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังต่างประเทศส่งผลให้มีมูลค่าส่งออกสินค้าทางเกษตรนั้นเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับรวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่องส่งเสริมการสร้างพลังในชุมชนส่งเสริมองค์ความรู้และสนับสนุนสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรธุรกิจชุมชนและวิสาหกิจชุมชนครับรวมไปถึงพัฒนาความร่วมมือด้านการเกษตรขยายสินค้าตลาดเกษตรในต่างประเทศเพื่อเพิ่มมูลค่าส่งออกของสินค้าเกษตรไทยและสำหรับแผนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมที่จะเดินหน้าสานต่อเก้านโยบายสำคัญและจับมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันขับเคลื่อนภาคการเกษตรของประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่เกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ